สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะสวยๆให้ชมนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะคะ คันหน้าเดิมๆสวยๆเลยค่ะ เป็น Triton ปี ศูนย์แปด เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีค่ะ รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ภายในสวยๆเลยค่ะทุกท่าน โหลดเตี้ยจัดทรงมาสวยงามด้วยนะคะ ทรงดีค่ะ ล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ท่อหน้าเพลานะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำค่ะ รถสวยพร้อมใช้ขับทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ พร้อมซิ่งค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาเอกสารครบนะคะ หรือต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ จัดได้เช่นกันค่ะ บวกเพิ่มค่าจัด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ติดแบ็คลิสต์วางเงินดาวน์ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จะสดหรือผ่อนยังไงก็สามารถติดต่อคุยกับผู้ขายได้นะคะ เรามีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยเลยค่ะ โทรเข้าไปคุยรายละเอียดประกอบการตัดสินใจกันก่อน ถ้าถูกใจยังไงนัดไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะ รถสภาพตามในรูปนะคะ แต่จะให้ดียังไงแนะนำให้ไปขับดูก่อนค่ะทุกท่าน ประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด แอดมินก็เพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ